ลำพูนครับต่อที่จังหวัดน่านนะครับโดยทางโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาครับส่งมอบภารกิจสุดท้ายนะครับด้านกายภาพให้แก่โรงเรียนประกิตเวชศักดิ์จังหวัดน่านครับ นายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่2ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีส่งมอบการพัฒนาด้านกายภาพแก่โรงเรียนประกิตเวชศักดิ์อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านโดยมีพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรในฐานะประธานอนุกรรมการพัฒนาด้านกายภาพโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาพร้อมด้วยนายจเด็ดอินสว่างนายจิรชัยมูลทองโร่ยพลเอกธงชัยสารสุขสมาชิกวุฒิสภาพลเอกสถาพรพันกล้าอนุกรรมการและคณะนายนิวัฒน์งามธุระรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะครูโรงเรียน นักเรียนนะครับให้การต้อนรับและร่วมในพิธีครับ
สำหรับโรงเรียนประกิตเวชศักดิ์เป็นโรงเรียนลำดับที่ 6 โรงเรียนสุดท้ายในปีงบประมาณ 2567 โดยมีหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ ทางด้านนายสุภชัยสมเจริญประธานในพิธีก็ได้ประสานกับทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด มอบเงินสนับสนุนจำนวน 20,000 บาทให้แก่โรงเรียนอีกด้วย หลังจากที่ส่งมอบการพัฒนาด้านกายภาพให้แก่โรงเรียนประกิตเวชศักดิ์แล้ว คณะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่โครงการ รวมไปถึงแจกอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนและประชาชนที่มาร่วมงานค่ะ